สวัสดีครับอยู่กับผมช่องกัสซ่ามีแสบนะครับ อุ้ย วันนี้เราจะมารีวิวชุดดาบพิฆาตอสูรกันนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูข้างหลังก่อนเลย ตอนนี้ผมใส่รองเท้าธรรมดานะครับมีเข็มขัดด้วย นะครับเนี่ย ผมขับรอบเอง ว่ามันไม่รอบครับ เพราะว่ามันมีมาให้ไม่ครบ นะครับ แล้วก็ผ้าคลุมนุ่มมาก แล้วก็กางเกง กางเกงไม่มีอะไรมาก ก็มีปลอกขาเดี๋ยวผมจะให้ดู โอเคครับ โอเคนะครับ และเสื้อตัว แล้วก็เสื้อตัวนี้นะครับ ทั้งชุดเนี่ย น่าจะ พันถ้าเกิดว่ารวมก็เป็นหนึ่งพันกว่าครับ โอเคนะครับ หนึ่งตัวก็พันกว่าบาทนะครับ อ่าลืมใส่มีดที่คือ มันใส่ในเข็มขัดนะเนี่ย ผมมันไม่ใส่ในเข็มขัด โอ้ นี่ครับ นี่ครับมีด ก็มีดธรรมดา โอเคครับ โอ้ยแป๊บนะครับผมปวดขาแป๊บนะครับ เดี๋ยวโอเคครับ อืม พวกคุณเห็นด้านหลังครับ ถ้าเกิดว่าเห็นไปแล้ว ผมขออภัยด้วยนะครับ นะครับ แต่น้องผมเป็นทันจิโร่แต่ว่าชุด ชุดมีแค่ผ้าคลุมนะน้องผมอะ เอามีนะครับ ตอนนี้ผ้านุ่มมากเลยครับเหมือนผ้าฝ้าย ข้างในก็นุ่มเหมือนระบายอากาศนะครับ อ๋อแล้วคอปกนี่ไม่ต้องพับลงนะครับ ต้องตั้งขึ้น ครับ มีคำถามอะไรถามมาได้นะครับ อ๋อกระเป๋าตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้มันใส่ของไม่ได้ เนี่ย นี่เอามือล้วงเข้าไปไม่ได้เนี่ย ข้างบนก็เหมือนกัน เนี่ย ใส่ไม่ได้ ทำเพื่อสวยๆ นะครับ แล้วก็ผ้าคลุมมันมีแค่รูเดียว เนี่ย ผ้าคลุมมีแค่รูเดียว ด้านล่างก็เอาลงไม่ได้ครับ ได้แค่นี้ อีกข้างก็เหมือนกันนะครับ เนี่ย เนี่ย นี่ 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 นะครับ จะจบคลิปไวนะ แล้วก็วันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ บายบาย เฮ้ย กด ไลค์ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ บายบาย